ใครน่ากลัวที่สุดกันนะ โอ้ นั่นมันอะไรนะ
<laughs> อยู่นี่เองเหรอ จับได้แล้วล่ะ
อะไรนะโอ้โอ้ยโอ้เจ็บเป็นบ้าเลยล่ะ ว้าว ว้าว อุ๊ยตายแล้ว
เออโอ้ยโดนนี่ไปเลย
นั่นมันฉันงั้นเหรอ ว้าวเฮ้ยอ๋อนี่ฉันอยู่ที่ไหนกันเนี่ยเฮ้ย
ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนของพวกเรานะจ๊ะ
ฮ่าโซนิกก็ถูกจับมาเหมือนกันเหรอ
จริงๆแล้วเธอคงจะไม่ได้ออกไปไหนหรอกนะ <laughs>
เฮ้โอ้ฮ่า เฮ้ยโถเอ้ยรีบไปเลยนะเร็วเข้า ฮ่าโอ้ฮ่า เร็วเข้า นั่งลงเลยล่ะ
ยังไงเธอก็ไม่ได้ออกไปไหนหรอกนะอ่าฮะ อ๋อฉันบอกไปแล้วไง
โอ้เฮ้ย เฮ้ย ฮ่าฉันจับตาดูเธออยู่นะอ่าฮะพวกเราจะต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้อ่าฮะ
นี่เธอจะไปไหนกันเนี่ยยังไงพวกเธอก็คงจะ
ไม่ได้ไปไหนหรอก นะ
Blah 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 blah.
อ๋องั้นเหรอ งั้นพวกเรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่า แล้วใครอยากจะมาหน้ากระดานบ้างจ๊ะ หรือว่าจะเป็นเธอดีอะ
What? No!
ฮ่า อ่าฮะโอ้โอ้โอ้
<laughs> สำหรับบทเรียนในวันนี้เดี๋ยวพวกเราต้องมาเรียนรู้พลังของโซนิกกันหน่อยแล้ว
โอ้ยเฮ้ย
What?
ฉันไม่ยอมยกขนของฉันให้นายหรอกนะ
ฉันไม่ได้ถามเธอหรอกนะจ๊ะ <laughs>
เฮ้ยพวกเราจะต้องไปช่วยโซนิกกันหน่อยแล้ว เฮ้ยอย่ามาแตะต้องเพื่อนของฉันเลยล่ะ เฮ้ย
โอ้แบบนี้มันไม่ได้เลยนะ
หนีก่อนดีกว่า
อ๋อ ชาโด
ฮะฮะโอ้โอ้ยำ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 ย
กัดเลย ยังไงเธอก็หนีไม่พ้นหรอกนะ
แล้วพวกเราจะทำยังไงกันดีเนี่ย โอ้พวกเราจะต้องไปซ่อนกันก่อนแล้วล่ะ ในตู้ล็อกเกอร์นั้นก็แล้วกันนะจริงด้วยอะ ว่าไงจ๊ะ สวัสดีฮะตู้นี้ก็เหมือนกันเหรอเฮ้ยว่าไงจ๊ะแบบนี้พวกเราคงจะไม่มีที่ซ่อนแล้วล่ะ ว่าไง โอ้ย พิกาบู
What is it?
อุ๊ปส์ ย นี่มันอะไรกันเนี่ย พลาดสุดๆเลยล่ะ อุ๊บ ฮะ
โอ้ฉันลืมใส่กางเกงไปน่ะแป๊บนึงนะ <coughs>
บายบาย ไม่นะโอ้ลาบูบูโอ้เอาอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้ไม่เห็นจะมีประโยชน์เลยล่ะ
โอ้ ไม่เห็นจะมีประโยชน์เลยอ่ะ
แต่พวกเราก็จะพยายามนะ
เยี่ยมไปเลยเดี๋ยวพวกเราจะต้องมาเรียนวิชานี้ให้จบกันก่อนนะจ๊ะยังไงเธอก็หนีไม่พ้นหรอกนะ
ตกปลางั้นเหรอ
และถ้าเธอทำไม่สำเร็จเธอจะต้องไปพบกับปลาของฉันหน่อยแล้วล่ะ <laughs>
เฮ้ยลองหน่อยก็ได้นะ
เวลากำลังเดินอยู่นะจ๊ะ
ท่าทางมันจะกินเหยื่อแล้วล่ะ โอ้ไม่นะโถเอ้ยเร็วเข้าเวลาจะหมดแล้วล่ะเฮ้ย เอ้ยโอ้ไม่นะ เฮ้ยฉันจะต้องไปช่วยเธอหน่อยแล้วล่ะ ฉันจะต้องทำได้แน่นอน
หมดเวลาแล้วล่ะ
เยี่ยมไปเลยล่ะ
แล้วปลาของเธออยู่ไหนเหรอจ๊ะ
เฮ้ยอยู่ไหนล่ะ
ฮะ
เฮ้ย
ชาโด จัดการมาเลยล่ะเดี๋ยวฉันต้องคิดแผนต่อไปหน่อยแล้ว
ได้เลยจ้า เฮ้ย เฮ้ยเงียบๆเลยนะฉันจะต้องทำยังไงดีเนี่ย เฮ้ยเธอทำอะไรของเธอเนี่ย จริงด้วยอ่ะ
Excavation. Okay.
มัน work ด้วยล่ะ Oh my god ไม่นะไม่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 เอาแบบนั้นนะ อะไรนะพวกเราจะทำยังไงดีเนี่ยไม่นะไม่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 นะ ไม่นะ จับได้แล้วล่ะเดี๋ยวฉันจะต้องไปช่วยเธอหน่อยแล้วเฮ้ย ฮ่าฮ่าโอ้พยายามได้ดีมากเลยล่ะตอนนี้ตาฉันแล้วล่ะฮ่า เออเอ้ย นี่ดูนี่สิ
What?
เฮ้ยฉันไม่ได้ต้องการแบบนี้หรอก ฮ่า โอ้เออเอ้ย โอเค โอ้ เอ้ย โอ้ ยมันเป็นของฉันแล้วล่ะ ไปกันดีกว่า ได้เลย เฮ้ยเจ้าเอกแมน <laughs> เย้ย Oh my god. นั่นมันอะไรกันเนี่ย
นี่แหละแขกรับเชิญของฉันเอง
หลบแล้ว
What? เธอมาทำลายลูกของฉันทำไมกันเนี่ย เธอโดนดีแน่
เฮ้ยโอ้ไม่นะทางนู้นต่างหากแล้วเฮ้ยโอ้ตามฉันทำไมเนี่ย พวกเราจะต้องไปวางแผนกันหน่อยแล้วล่ะ ใช่
ยังไงเธอก็หนีออกไปไม่ได้หรอกนะ
พวกเราจะต้องทำได้แน่นอน ฮะ งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า ใช่
อะไรกันเนี่ย
ฮะ
โอ้ไม่นะ
โอ้เจ๋งไปเลยล่ะ ลาก่อนนะจ๊ะเอกแมน ทีม ตายแล้ว
อ่าฮะ ไม่คิดว่าจะได้เจอฉันใช่ไหมล่ะ
เอกแมนงั้นเหรอ
คราวนี้เธอโดนดีแน่
ฮะ
What?
นี่มันเจ็บมากเลยอะ
งั้นเหรอ
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวฉันจะโชว์ให้นายดูเอง
โอ้
What?
ช่วยด้วย วุบ โอ้ นี่มันเจ๋งมากเลยล่ะ โอ้ว้าว
โอ้ แบบนี้เป็นยังไงล่ะจ๊ะ
ที่รักฉันบอกให้คุณใช้ประตูไงคะ
คุณแม่
โอ้
What?
ฮะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเธอมาจากไหน
โอ้ หนูเป็นเด็กกำพร้างั้นเหรออ่าฮะโอ้ นี่ของหนูนะจ๊ะ
Wow.
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ว้าวโว้
โอ้ นี่แหละลูกสาวของพวกเรา
ว้าวเร็วมากเลยอะ
ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลย <laughs> โอ้
งั้นพวกเรามาลองชุดจากครอบครัวของพวกเรากันหน่อยดีไหม
หนูขอใส่ชุดนี้ได้ไหมอะคะ แต่หนูกำลังจะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราแล้วนะ
หนูจะต้องกลายเป็นซุปเปอร์เกิร์ลก่อนนะจ๊ะ
รีบใส่ชุดเลยล่ะ หนูเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราแล้วนะ
รีบใส่เลยล่ะ
หนูเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราแล้วนะจ๊ะหนูเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราแล้วนะ
นี่รีบเปลี่ยนชุดเลยนะ ไปเปลี่ยนชุดเลยล่ะ ไปเปลี่ยน
ชุดเลยล่ะ
ไปเปลี่ยน
ชุดเลยล่ะ
ไปเปลี่ยน
โอ้พวกเราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะจ๊ะลูกรักนี่แหละ
เร็วเข้า รีบไปเปลี่ยนชุดเลยนะ
สงสัยจะต้องไปหาคุณพ่อคุณแม่คนใหม่แล้วล่ะ
super family รีบไปเปลี่ยนชุดเลยล่ะ
ใช่
โอ้ลูกรัก
แล้วคุณจะไปไหนล่ะครับ
เฮ้ยโอ้ย โอ้แบบนี้ฉันคงจะไม่ได้มีครอบครัวหรอกนะ เฮ้ยนั่นมันอะไรนะ ว่าไงจ๊ะเฮ้ยฮะ
ว่าไงจ๊ะ ฮ่ากูชิกูชิกู
นี่แหละคุณพ่อคุณแม่ของฉัน เฮ้ย อะไรนะคุณพ่อคุณแม่งั้นเหรอ
ฮ่า ฮ่า ดูให้ดีนะจ๊ะ
ฮะเฮ้ย
เจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะ
นี่แหละลูกสาวของพวกเรา เย้ วู้ฮู
เอ
้
อโอ้เออทำไมฉันต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย
เธอรวดเร็วมากเลยล่ะ โอ้เป็นไงล่ะคะ โอ้ โถเอ้ย
โอ้เออ เออเออเออ
ที่รักคะคุณน่าจะลองหน่อยนะคะ
หนูน่าจะลองเป็นสไปเดอร์แมนดูนะปิ้ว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 
เดี๋ยวฉันช่วยกันให้เองนะจ๊ะ
อย่าเลยดีกว่านะคะ หนูขอเป็นแบบนี้ได้ไหมอะเฮ้ย What? โอ้ โอ้ เฮ้ย ฮะ ไม่เห็นจะ work เลยล่ะ
จริงด้วยขนาดนี้ละเหมาะเลย
30หรือว่า40กันนะ
80ต่างหากแล้ว
โอ้ <laughs> พิกาบู
เออเออ
โอ้ยโอ้
เออเออโอ้โอ้
เอ้ยจังเลยอ่ะ โอ้ยโอ้
โอ้โอ้อา
อุ๊ยตายแล้ว สัตว์ประหลาด โอ้ยโห
เดี๋ยวฮักจัดการให้เอ
โอ้เขาจะต้องทำลายที่นี่แน่เลยอะ
ง
แล้วพวกเราจะทำไงดีเนี่ยทุกคนคะพวกเราเอาอะไรมาปลอบฮักดีอะคะจะเป็นของขวัญเจ้าหมาน้อยคอสหรือว่าเดดพูลดีอะฮะโอ้ขอบคุณมากเลยนะคะ ฮะ
หืม
โอ้ย
What?
หนูอยากจะมีครอบครัวงั้นเหรอ <laughs> ไม่ใช่หรอกนะคะพวกคุณจะต้องคิดไปเองแน่เลยล่ะ <laughs> โอเค ว้าว <laughs> ว่าไงคะ
อ๋อมามามิยาเจ้าตัวน้อยอยากจะมีคุณพ่อคุณแม่งั้นเหรอ
ไม่ใช่หรอกนะคะมีใครเห็นจิ๊กซอว์แบบนี้บ้างไหมอะคะ ที่รักคะ
ไหนมาดูหน่อยสิ
อะฮะ
งั้นพวกเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
โอ้
โอ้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 
โอ้ ที่รักคะ
โทษทีนะจ๊ะแต่ฉันก็ทำไม่ได้หรอกนะโอ้
เฮ้ย เดี๋ยวฉันจะต้องไปตามหามันหน่อยแล้วโอ้ เฮ้ยโอ้ ฮะ
What?
โอ้
Well done.
โอ้โอ้
โอ้
ลาก่อนนะคะ
ลาก่อนจ้าเจ้าตัวน้อย
งั้นพวกเราไปรับเธอมาเลี้ยงดีไหมคะ
เอาสิครับไอเดียนั้นก็เจ๋งอยู่นะ เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ว้าวดูนี่สิเจ๋งไปเลยอ่ะ
โอ้ ว่าไงคะคุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อคุณแม่งั้นเหรอโอ้
สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะพวกเรามีเซอร์ไพรส์มาให้หนูด้วยนะจ๊ะ
หลับตาก่อนสิจ๊ะลูกรัก
โอ้ โอ้สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะ โอ้ รี่งานพวกเรามาแหมอย่าไปยุ่งกับผมของเธอเลยดีกว่านะ เออเออเอ้ย เออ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 แบบนี้พวกเธอจะต้องเข้ากันได้แน่นอน
อ่าฮะ
ดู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  นี่พี่จ๋าฉันมีของขวัญมาให้เธอด้วยนะไครี่ นี่มันเลื่อนงั้นเหรอ ไม่ใช่หรอกนะจ๊ะน้ำผลไม้ตั้งหากแล้ว ทำไมมันมืดแบบนี้เนี่ยแต่ไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวฉันช่วยเองนะจ๊ะ <laughs> เอ้ยไครี่ช่วยด้วยเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเอง เฮ้ยแมงมุมนี่มันแมงมุมนี่นาไม่ต้องมายุ่งกับห้องของฉันเลยล่ะ โอเคจ้า โอ้ไม่นะตุ๊กตาของฉันงั้นเดี๋ยวฉันเอามันไปเองเธอคงไม่ว่าอะไรหรอกนะเธอจะมาเล่นกับฉันงั้นเหรอใช่แล้วล่ะแต่ฉันไม่เล่นกับเธอหรอกนะดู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 
รีบหมุนเลยล่ะแต่สวยมากเลยอ่ะ <laughs>
ไครี่ลูกรักงั้นพวกเราไปเลือกชุดสำหรับไปโรงเรียนกันหน่อยดีไหมจ๊ะ แหมชุดนี้มันก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
ขอให้เป็นวันที่ดีนะจ๊ะ
ไว้เจอกันคืนนี้นะคะ นี่เธอเป็น
แวมไพร์กันเหรอ
ลืมเรื่องนี้ไปเลยล่ะพวกเราลืมไปแล้วล่ะ
พวกเราลืมไปแล้วล่ะ
<laughs>
ขอให้เป็นวันที่ดีนะจ๊ะ
ไว้เจอกันคืนนี้นะคะไปกันเลยดีกว่า
<laughs> ไคลี่หนูลืมอะไรไปหรือเปล่าจ๊ะ โอ
ขอบคุณมากเลยนะคะไว้เจอกันคืนนี้นะ
้
เร็วเข้านี่แหละโรงเรียนของพวกเรา <laughs> ดูนี่สินี่คือตู้ล็อกเกอร์ของฉันเองอะส่วนเนี้ยคือตู้ล็อกเกอร์ของเธอนะมันสวยมากเลยใช่ไหม เธออยากจะสักให้ฉันงั้นเหรอก็คงงั้นแหละนะเฮ้ย เรียบร้อย โอ้เธอชอบสีดำงั้นเหรอฉันน่ะชอบสีชมพูมากเลยล่ะฉันก็ว่างั้นแหละ เอ้ย ส่วนคนเนี้ยไรอันฉันดูเป็นยังไงบ้างอะแย่สุดๆเลยล่ะขอบคุณมากเลยนะอะไรกันเนี่ยนี่แหละของหวานของฉัน
เออ
เขาหล่อมากเลยอะ
ว่าไงจ๊ะเจ้าพวกขี้แพ้เธอทำการบ้านเสร็จหรือยังอะ
อะฮะแป๊บหนึ่งนะ
ฮะ โอ้ นี่มันใครกันเนี่ย
เดี๋ยวนายจะต้องมารักฉัน
ฮะฉันรักเธอมากเลยล่ะ
แต่ฉันชอบนายมากเลยล่ะ
โอ้ นี่ของคุณนะครับ
น่ารักมากเลยล่ะ เฮ้ย
เออ
นี่คุณไครี่ทำไมเธอยังไม่ไปเรียนสักทีล่ะแล้วคุณล่ะคะฉันเป็นอาจารย์ใหญ่ของที่นี่นะโอ้จริงด้วยนะคะ นี่คุณ
ไคลี่
ไรอันงั้นเหรอนี่มันหมายความว่าอะไรกันเนี่ย
ผมรักคุณมากเลยเหรอครับ
เกิดอะไรขึ้นที่นี่นะ กล้าดียังไงเนี่ย พอกันทีงั้นฉันไปดีกว่าเฮ้ย ยายเด็กเนิร์ดออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะนี่มันที่ของพวกเรานะจ๊ะงั้นเดี๋ยวฉันนั่งตรงนี้ก็ได้เฮ้ยโอเคจ้ะ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ที่หุ่นไล่กาแล้วเธอจะทำอะไรกับพวกเราเหรอจ๊ะ เฮ้ยนี่เธอเป็นใครกันเนี่ยฝันร้ายของพวกเธอไงจ๊ะมีใครอยู่ไหมเนี่ยว่าไงจ๊ะนี่มีใครเคยถูกแวมไพร์กัดบ้างไหมอะ หวังว่าพวกเธอจะเข้าใจแล้วนะ
เธอนี่มันสัตว์ประหลาดชัดๆเลยล่ะ
เธอจะต้องเป็นสัตว์ประหลาดแน่เลยอะ
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะไครี่
นี่มันเป็นเพราะเธอเองเหรอไปที่ออฟฟิศของฉันด่วนเลยนะนี่คุณไครี่นี่มันแค่วันแรกเองนะเธอจะมาสร้างปัญหาตั้งแต่วันแรกเลยเหรอ
อย่าบอกกับคุณพ่อคุณแม่ของพวกเราเลยนะคะแต่นี่มันไม่ใช่ความผิดของพวกเราหรอกค่ะ
นี่ไครี่ฉันจะบอกเธออีกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะมองหน้าฉันก่อนสิ นี่ฉันอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ฉันกำลังรอเธออยู่เลยล่ะ เฮ้ย โอ้ยินดีด้วยนะจ๊ะตอนนี้เธอได้เป็นนักเรียนดีเด่นของโรงเรียนนี้แล้วล่ะนั่นมันอะไรกันเนี่ยตอนนี้พวกเราไปได้หรือยังอะคะอ่าฮะ
โอ้เธอซ่อนอะไรไว้กันน่ะพี่จ๋าฮะ เฮ้ยอะฮะ ฉันไม่กลัวเธอหรอกนะไม่ฉันกลัวเธอมากเลยล่ะ
เอ้ยโอ้ว่าแต่เจ้าแมงมุมเขาจะกินช็อกโกแลตไหมนะ ฮะนั่งก่อนนะจ๊ะไว้ค่อยเปิดทีหลังก็แล้วกันนะ งั้นเธอซ่อนอะไรไว้กันนะพี่จ๋า แล้วทำไมเธอจะต้องกินน้ำผลไม้แบบนี้ด้วยนะ ฮะเลือดงั้นเหรอไม่จริงอะนี่เธอเป็น เธอจะต้องเป็นแวมไพร์แน่เลยอะ
คุณแม่คะคุณพ่อคะ
โอ้
โอ๊ย ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะไครี่ นี่มันเหมาะกับแม่มากเลยล่ะ หนูดีใจที่คุณแม่ชอบมันนะคะ นี่เธอกัดพวกเขาไปแล้วเหรอ
เทซี่พวกเรากำลังจัดปาร์ตี้แวมไพร์กันอยู่นะจ๊ะ
มันจะต้องเป็นเรื่องผิดพลาดแน่เลยล่ะ ใช่ไหม นี่เธอพูดเรื่องอะไรของเธอเนี่ย Photoshop งั้นเหรอ
อุ๊บ
<laughs> ที่รัก <laughs> โอ้นี่ไงล่ะ
โอ้โอ้
โอ้
โอ้
เอ้ย
โอ้ อย่ากินพวกเราเลยนะ ไม่ต้องมากินฉันเลยล่ะ
คือฉันแค่อยากจะมีครอบครัวเป็นของตัวเองเองนะโอ้ย บาย ครอบครัวสมิธ <laughs> บาย ครอบครัววิลเลียม บาย งั้นฉันไปก่อนนะ ไม่นะ ไครี่ ฉันขอโทษจริงๆนะ ใช่ ไครี่ อยู่กับพวกเราเถอะนะจ๊ะ ฉันยังไม่ได้ไปไหนเลยนะ ฮะ โอ้ ฉันอยู่ที่นี่ได้จริงๆเหรอ
ได้สิโอ้โห
ได้สิจ๊ะ
ตอนนี้พวกเราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะ
ใช่แล้วล่ะ นั่นมันใครกันเนี่ย
ฮะ ไคลี่ ผมรักคุณมากเลยเหรอครับ
พวกเราดีใจที่ได้หนูมาเป็นครอบครัวนี้นะ
ดูเหมือนว่าจะมีคนมาหาหนูนะจ๊ะ เฮ้ยไคลี่
มนต์สะกดงั้นเหรอ เลิกเล่นได้แล้วนะ
ไคลี่ ผมรักคุณมากเลยเหรอครับ
แต่พวกเราอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกนะคะ ฉันเป็นแวมไพร์จริงๆนะ ท่าทางเนี่ยเขาจะชอบเธอมากเลยล่ะ เธอจะต้องคิดไปเองแน่เลยล่ะ ไคลี่ ฉันว่าลุคนี้ดูดีมากเลยล่ะ ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะน้องจ๋า
ไคลี่
ไรอัน
ตอนนี้พวกเราก็อยู่ด้วยกันได้สักที
<laughs>
ผมมีเขี้ยวแบบนี้ด้วยนะครับ
แหม ก็ไม่รู้สินะ
ฮะ
ฉันขอประกาศให้พวกเธอเป็นสามี ภรรยากัน
ยินดีด้วยนะ เอ้า
<laughs>